วัสดีค่ะ เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยเนาะไม่ได้ทำคลิปแบบอัปเดตให้ทุกคนจริงๆอะคลิปนี้ทำอยู่แต่ว่าคนตัดอะค่ะไม่อยู่ก็เลย ขาดหายช่วงกันไปนิดนึง แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ comeback มาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งหน่อยนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่จะมาให้ทุกๆคนดูนั่นก็คือนี่เลย อื้ออึงมากเลยนะคะ ก็เป็นรองเท้า Loewe X กับ On Cloud นะคะ X กับรองเท้า On เนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนที่เป็นแฟนของรองเท้า On นะก็คงรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ขอเกริ่นกลับไปนิดนึงนะสำหรับกุ้งที่ก็ไม่ได้รู้จักรองเท้าแบรนด์ On มาก่อนนะคะเพิ่งมารู้จักตอนที่เขา X กับ Loewe นี่แหละค่ะสารภาพนะตรงนี้เลย จริงๆแล้วรองเท้า On นะคะเป็นรองเท้าของกีฬานะคะแล้วก็ผลิตที่ประเทศสวิตค่ะ จริงๆ ขอเท้าความให้ความรู้เบื้องต้น ไม่ได้ให้ความรู้แชร์กันนะคะกุ้งไปหาข้อมูลมาว่ารองเท้า On นะคะเกิดจาก จุดเริ่มต้นของรองเท้า On จริงๆก็คือเกิดจากคุณโอลิเวอร์อะค่ะเขาเป็นนักกีฬา เป็นนักไตรกีฬามืออาชีพอะค่ะพอเขาไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้วเขาก็ผันตัวมาเป็นโค้ชแล้วคือเขาเป็นโค้ชสอนวิ่งนะคะแล้วก็เขาก็คิดค้นเกี่ยวกับรองเท้าที่จะมันตอบโจทย์นักวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยได้ออกมาเป็นรองเท้าที่มีชื่อว่า On นะคะ ส่วน Cloud อะค่ะเขาเป็นเหมือนเทคโนโลยีเขาจะชื่อ Cloud Tech ค่ะทุกคน ตามข้อมูลที่กุ้งหานะจริงๆแล้วอะค่ะโรเจอร์เฟเดอเรอร์อะค่ะก็คือนักเทนนิสนะคะเขาก็มีการร่วมหุ้นกับแบรนด์รองเท้านี้ด้วยนะคะ อันนี้เราปูพื้นฐานแชร์ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรองเท้า On เนาะส่วนจริงๆแล้วหลักๆของเราก็คือ เรามันสายแบรนด์เนมอะทุกคนมันก็ต้องแบบ Loewe x On อยู่แล้วเนาะ คือเขาไป X กันยังไง อันนี้พยายามหาข้อมูลนะไม่เจอเอาคงเป็นว่ามันคงเป็นแบบทาง marketing เขาอย่างหนึ่งละกันเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะกล่องเขาอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะเป็นเหมือน Loewe กล่องก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบ อันนี้แบรนด์ของ Loewe แล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของรองเท้า On เนาะข้างๆเขาก็จะมี ปะเนี่ย กล่องเขาจะเป็นกล่องสีน้ำตาลปกติเลยเนาะก็จะไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรเนาะอันนี้เขาก็จะมีรายละเอียดว่าเป็นรองเท้าอะไรยังไงแบบนี้นะคะเขาจะมีไซส์มีอะไรให้หมดเลยมีไซส์มีสีเนาะเปิดขึ้นมานะคะ ด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้ให้ดูก่อนนี่ อันนี้เขาก็จะมีการแบบเขียนนู่นนี่นั่น ส่วนกล่องด้านในก็จะเป็นแบบนี้อ้าวร่วง มันเป็นเรื่องของเราที่ต้องร่วงนะคะ เหมือนการ์ดของเขาเนาะแบบนี้แล้วเขาก็จะบอกแบบนี้ว่าเป็นถุงรองเท้านะคะ อันนี้เขาจะให้มา2ถุงก็คือข้างละถุงนะคะ รายละเอียดก็คือนี่ จะเป็นเหมือนของ Loewe แล้วก็ X กับ On เนาะ ลักษณะถุงเป็นเหมือนแบบผ้าดิบแหละทุกคนสีมันอาจจะเพี้ยนบ้างนะเอาตรงเพราะว่าเนื่องจากอันนี้จัดสถานที่ใหม่เนาะมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เขาจะให้มา2ถุงแบบนี้ ตัวรองเท้าอ่ะมาให้ดู detail ตัวรองเท้าเนาะ นี่ ตัวรองเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูทีละข้าง รองเท้านะคะ ตรงด้านบนตรงนี้ค่ะ บางคนก็เรียกว่าลิ้นรองเท้าเนาะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ของ Loewe แบบนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ของ On นะคะ ตัวด้านล่าง วัสดุเขาจะเป็นเหมือนแบบด้านบนอ่ะ มันจะเป็นเหมือนตัวนูนๆอ่ะทุกคนตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนตัวนูนๆขึ้นมา ซึ่งเอามือลูบมือสัมผัสเราจะรู้ได้ว่ามันจะนูนเนาะ ส่วนด้านหลังเขาก็มีความเป็น Loewe ฉันเป็นแบรนด์ ส่วนข้างๆนะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะเป็น On ส่วนฝั่งนี้ค่ะทุกคนเขาก็จะเป็น Loewe แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาจะเป็น มีสัญลักษณ์ของประเทศสวิตนะคะ แล้วก็ข้างๆเขาจะมีคำว่า Swiss Engineering ค่ะทุกคนอันนี้นะคะเขาก็จะบอกว่า Cloudtec แบบนี้เนาะ ซึ่งจริงๆรองเท้าอ่ะตรงขอบด้านข้างอ่ะมันอาจจะมีรอยกาวบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคู่ที่กุ้งเห็นนะก็จะเป็นแบบแอบมีรอยกาวเลอะบ้างเนาะ เอาจริงเป็นเรื่องปกติ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นนี่จะมีโลโก้ On เนาะ ด้านหลังรองเท้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันเนี้ยจริงๆแล้วมีคนบอกว่าเขาเป็นแบบเหมือนรูปก้อนเมฆ ซึ่งจริงๆดูก็ไม่ออกเหมือนกันนะว่าเป็นรูปก้อนเมฆใครดูออกบ้าง หรือใครดูไม่ออกเหมือนกุ้งบ้างมาสารภาพมาเนี่ยเป็นอันเดียวที่กุ้งดูออกว่าเป็นก้อนเมฆเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะหมายถึงแค่ตรงนี้อย่างเดียว หรือเปล่าฉันก็ไม่รู้อันนี้เขาก็จะมีแบบตัวสัญลักษณ์ On นิดนึงเนาะ ส่วนด้านในรองเท้านี่เขาก็จะมีสแตมป์ มีนี่แบบรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครอยากดูว่าจริงๆแล้วอีตัวที่สอดของ On เนี่ยมันเป็นยังไง On นี่เห็นปะนี่ประมาณนี้นะคะดูทั้งสองข้างนะคะ นี่ เห็นไหมข้างนี้ด้านในอ่ะข้างนี้ด้านในจะเป็น On อยู่ข้างขวาด้านในที่เวลาเราใส่แล้วมันเป็นแบบนี้อันนี้ On จะอยู่ด้านในเนาะด้านนอกจะเป็น Loewe ส่วนข้างซ้ายอะค่ะ Loewe จะอยู่ด้านในข้างขวาจะเป็น On ทุกคนนึกออกปะเวลาเราใส่อะเหมือนฝั่งนี้จะเป็นโลโก้ของ Loewe ฝั่งนี้มันจะเป็นโลโก้ของ On เชือกรองเท้ามันเป็นแบบรองเท้าที่มาแบบเชือกแบบน้อยๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมนี่เชือกแบบนี้แล้วเขาก็จะให้เชือกรองเท้าสำรองมาให้เราด้วยซึ่งนี่เขาก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะ พูดง่ายๆคือเชือกรองเท้าเราจะได้2คู่เราจะได้2อันอะ2คู่หรือ2อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้อันนึงแล้วก็อันนี้อีกอันนึง ในเรื่องของไซส์แนะนำจริงๆ คือบวก 1 จากไซส์ปกติเนาะ1เพราะว่าเป็นรองเท้าผ้าใบ trick ของการเลือกรองเท้าผ้าใบก็เพราะว่าบางครั้งเราใส่ถุงเท้าหรือไม่ใส่ก็ช่างบวก 1 ไปก็จะดีค่ะมัน safe เนาะมันไม่ใช่รองเท้าคัทชูที่ต้องแบบพอดีเป๊ะ เพราะว่ารองเท้าผ้าใบเราจะยังจะมีแบบเชือกตรงนี้มันถ้ามันหลวมไปทุกคนเราสามารถดึงให้มันตึงได้ แต่ถ้ามันแน่นไปเลยเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนาะอันนี้เป็น trick ส่วนตัวกุ้งเวลากุ้งเลือกซื้อรองเท้าผ้าใบจะเพิ่มไซส์เนาะแล้วถ้าเกิดแบบเป็นคนที่แบบเท้าอูมมากๆ หรือเท้าแบบบวมมากๆ หรือเท้าอ้วนอะไรเงี้ยจะแนะนำให้เพิ่มประมาณ2ไซส์ซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าทุกคนไปลองไซส์จริงได้อ่ะมันจะดีมากเลย แต่ถ้าลองไม่ได้อะค่ะ ก็ลองดูเนาะลองสังเกตตัวเองดูว่าทรงรองเท้าตัวเองแบบเนี้ย ปกติแล้วใส่อะบวกกี่ไซส์เนาะแต่สำหรับกุ้งรองเท้าผ้าใบแนะนำให้บวก1เนาะเพราะว่าถ้าอย่างที่บอกแหละ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้ามันหลวมเราก็ดึงได้ไงทุกคนเพราะมันเป็นเชือกนึกออกใช่ปะ ใครที่แบบหารุ่นนี้ตามรุ่นนี้อยู่นะ แบบชอบสีไหนหรือแบบใส่แล้วเป็นยังไงหรือแบบได้แล้วหรือมันหายากหรือยังไงไงก็บอกหน่อยเนาะเอาจริงๆแล้วอะมันค่อนข้างที่จะหาไซส์ยากราคาในเว็บไซต์อะกับราคา resale อะค่อนข้างต่างกันแบบใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดคอมเมนต์ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กุ้งหน่อยนะคะ ส่วนนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ